กดปิด อ่าดูไฟ engine นะของ Lambretta อยู่ตรงนี้ ไฟโจ รถกี่ได้ปกติ แต่ไฟโจกลาง คือรุ่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha หรือว่ายี่ห้ออื่นก็แล้วแต่หรือเป็น โอ พี ดี ทู เนี่ยไฟจะโจกลางไม่กระพริบ ไม่มีรหัสไฟนะ ถ้าเป็น โอ พี ดี ทู ไม่มีรหัสไฟ ทีนี้ เดี๋ยวผมให้ดู ผมลองนะ รุ่นนี้ตา Lambretta นะ ผมใช้ด็อกเตอร์ กับ พวก โอ พี ดี ที่อยู่ในกล่องที่แถมมา เดี๋ยวลองให้ดูก่อนว่าตัวเนี้ยใช้ได้ไหม เปิดฝาครอบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้มันมีปลั๊กอยู่ เห็นนะ เปิดฝาครอบยางมา ทีนี้ปลั๊กตัวนี้จะเหมือน โอ พี ดี ครับ โอ พี ดี ทู ทีนี้ผมศพลองเสียบ โอ พี ดี ก่อนนะ ลองเสียบ โอ พี ดี ปั๊บ ไม่เข้า เดี๋ยวดู ดูต้องสองอย่าง เพราะว่าปลั๊กมันจะเหมือนกันครับ ก็เหมือนกับ Honda ใน Honda เอส หก กับ Honda โอ พี ดี ทู มันมีปลั๊กไม่เหมือนกัน แต่อ่านกันไม่ได้ อ่าวินิจฉัยปุ๊บ ผมเข้า kline เลือกอะไรดี Lambretta นะ ปั๊บ standard กดเข้าไปปั๊บ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะ อ่าทีนี้เห็นไหม มันบอกให้ออกครับ การลองใหม่ คือเชื่อมต่อไม่ได้ สรุปว่า โอ พี ดี ที่แต่มาในกล่องล็อกเตอร์ที่เราซื้อยกชุดนะ เชื่อมต่อไม่ได้ อันนี้คือ โอ พี ดี kline โอเคนะครับ โอ พี ดี kline ทีนี้ผมต่อสายนี้ออก อ่ะ ต้องใช้ชุดนี้ครับ ชุดนี้เลย อ่า ชุด โอ พี ดี ทู เห็นไหม โอ พี ดี ทู ชุดนี้เลยครับ ซึ่งซื้อแยกจากในกล่องของด็อกเตอร์เอพี ไอ นะครับ ซื้อแยก อ่ะเดี๋ยวลองเสียบเข้าไปใหม่ ปั๊บ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าคันนี้ติดโค้ดอะไร ปลั๊กเหมือนกันเห็นไหม บอกเลยว่าปลั๊กเหมือนกันครับ แต่ แต่ไม่เหมือนกันนะ ปลั๊กเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็น kline อันนี้เป็น โอ พี ดี ทู อ่ะ เสียบเหมือนเดิม ดูที่เชื่อมเชื่อมต่อได้ไหม สำหรับบางรุ่นนะครับ เราต้องทำการบ้านด้วยนะว่าตัวนี้เป็น kline หรือ โอ พี ดี ทู เนี่ยไฟเข้าแล้ว ทีนี้ อ่ะก็เหมือนเดิม ด็อกเตอร์เหมือนเดิมเหมือนเดิม ปรับ ทีนี้เราเลือกไอ้เป็น โอ พี ดี ทู นะครับ ดู อ่ะ ทีนี้รอการเชื่อมต่อ ทีนี้รอการเชื่อมต่อนะ เปิดกดเปิดสวิตช์กุญแจก่อน ให้ไฟเข้า แล้วก็กดเชื่อมต่อเข้าไป ดูว่าเชื่อมต่อได้ไหม อ่ะทีนี้เชื่อมต่อได้เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งที่อยากให้รู้ก็ Lambretta วี สองร้อย ตัวนี้เป็น โอ พี ดี ทู นะครับใช้การอ่านโค้ดเป็น โอ พี ดี ทู เป็นแบบ kline เออเออเป็น โอ พี ดี ทู แบบแกน อ่ะโฟกัสอ่ะเป็นระบบแกนเห็นไหม ซี เอ็น ระบบแกน สิบเอ็ดทับห้าร้อยเป็นระบบนี้อย่าไปสนใจครับเอาเป็นว่าเป็น โอ พี ดี ทู ก็แล้วกัน อ่าทีนี้เราดูความผิดปกติว่ามีปัญหาตรงไหน อันนี้บอกเป็นค่าเป็นองศาอะไรต่างๆเนี้ย ผมไม่เจาะลึกนะไม่เจาะลึกครับแค่ดูมันผ่าน ทีนี้อย่ารู้ว่ามีปัญหาอะไร เอ็ม ไอ แอล สามสิบเอ็ดกิโลเมตร บางอย่างก็ไปดูศึกษาเองนะครับให้ดูมันผ่าน ทีนี้เราแก้ปัญหานิดนึง อ่ะทีนี้อันนี้ไม่มีอะไรนะผมบอก ดูว่าคันนี้มีปัญหาอะไรที่ติดโค้ดเมื่อกี้คืออะไร ปึ๊ด ความเป็นปกติครับรีบันทึกไว้ มันมีสองส่วนนะที่บันทึกไว้ตอนนี้มันมีรหัสสองสองรหัสคือ ปี ศูนย์ สาม สาม ห้า ก็คือเซ็นเซอร์ความเร็วรั่วปันเซอร์ผิดปกติ ก็คือเซ็นเซอร์ที่ออกมาจากขดลวดปันเซอร์กอยนั่นแหละอาจจะมีสกปรกมีอะไรหรือเปล่ามีน้ำเข้ามีอะไรหรือเปล่า กับฝนตกไหม ฝนตกใช่ไหมเห็นไหมนะตอนฝนตกใช่ไหม อ่ะความเป็นไปได้คือน้ำเข้าช่วงฝนตกนะอ่ะความเป็นไปได้ก็คือปันเซอร์สัญญาณมันตก สัญญาณติดกับ ปันเซอร์กอยนะ อ่ะปีศูนย์ห้าหนึ่งเก้าอันนี้ไม่รู้อะไรไปเปิดคู่มือได้เลยครับเพราะว่ามันบอกมันแปลไม่ได้ก็คือเราไปเปิดคู่มือ ว่าห้าหนึ่งเก้าคืออะไรแต่นี่คือปัญหาเก่าที่ค้างอยู่เห็นไหมตัวเดียวกันอันนี้คือปัญหาปัจจุบันอันนี้ปัญหาในอดีต ตัวเดียวกัน โอเคนะอ่ะทีนี้วิธีการแก้ไขไม่ยากครับตอนนี้ไฟยังโชว์ใช่ไหม อ่ะไฟยังโชว์ครับ แค่ปุ่มเดียว ถ้าว่าหนาที่ที่ว่าสามารถแก้ไขก็ได้คือลบลบไปเลย แต่ถ้าปัญหาไหนที่เสียคือต้องเปลี่ยนต้องซ่อม อันนี้น่าจะ นี่ลบแล้วแค่นี้แหละ ลบไวไหม แค่ปุ่มเดียวนะครับลบเสร็จแล้ว ดูว่า ไม่พบ ไม่พบนะครับ แค่ไวมากบอกแล้วเมื่อกี้ผมไม่ทำให้ลูกค้ารู้เพราะว่าแป๊บเดียวเห็นไหมเสร็จแล้ว ไม่พบรหัสอะไรครับตอนนี้จบลบความจำในอดีตลบไปแล้วความจำปัจจุบันลบไปแล้ว อ่ะทีนี้ อันนี้เราก้มมุมปกตินะอันนี้ผมไม่เจาะลึกก็แล้วกันให้รู้ว่าใช้ได้ โอ พี ดี ทู อ่ะดูด้วยไหม ไฟหายไปยัง ตอนนี้ยังไม่หายนะ ปิดกุญแจเปิดใหม่ ปั๊บ สตาร์ทดูดิ ตอนนี้ เราดูว่ามันหายไหมแก้ปัญหาเลยลบหายไหมครับตอนนี้ไฟมันยังโชว์อยู่ ทีนี้เราอยากรู้ว่าแก้ปัญหาลบแล้วหายไหม ก็เหมือนเดิมครับเมื่อกี้เราลบแล้วใช่ไหมเราดูใหม่อีกรอบนึง คลิปมาบอกแล้วยาวนิดนึง เรารู้ว่าปัญหาแก้ลบได้ไหมถ้าลบไม่ได้ก็คือเราต้องซ่อม ถูกไหมครับ หายไหมกลับมาแล้ว สรุป ไม่ คือเคสนี้มันไม่หาย เราต้องกลับมาแก้ไขเรื่องของปันเซอร์ โอเคนะเราต้องมาแก้ไข ถ้าลบไม่หายแบบนี้อันนี้คือเราลบปกติเราลบไปแล้วเมื่อกี้แต่มันไม่หายเพราะฉะนั้นคือเราต้องแก้ไขถอดปันเซอร์กอจบรถตามไฟมาทำความสะอาด หรือตูปลั๊กรูอะไรแบบนี้ แก้ไขปัญหาจุดนี้ครับ ส่วนหน้าหนึ่งเก้า ก็เดี๋ยวก็ไปดูว่าคืออะไรเปิดคู่มือเอา อันนี้ให้ดูเป็นแนวทางครับเดี๋ยวแก้ไขปัญหาค่อยว่ากันอีกครั้งนึง โอเคครับ